สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับคลิปนี้เป็น อี พี สาม นะครับนะสำหรับเตาเผาถ่านไร้ควันนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ผมบอกก่อนว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้มีได้เผาเตาเผาถ่านนะครับนะเพิ่งดู YouTube มานานแล้วนะครับ แล้วก็เห็นไม้นะครับ เห็นไม้ที่ที่มัน อยู่ในสวนนะครับนะที่มันหักกิ่งหักนะครับ ในสวนต่างๆเนี่ยนะครับนะนู้นเยอะแยะเลยนะครับ ก็รู้สึกเสียดายนะครับ ตอนแรกกะว่าจะทำเป็นเตาดินนะครับ แต่ว่ามาดูกำลังของเราสองคนแล้วกับแฟนแล้วเนี่ย ท่าทางจะสู้ไม่ไหวนะครับ ก็เลยไปเห็นใน YouTube ต่างๆ แล้วก็บังเอิญว่าพี่ชายผู้ช่วยชะลอพุทธเสมนะครับ ผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้าตำบลหนองกระโดนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ได้ได้ทำเตาเผาถ่านแล้วก็ได้ผลนะครับ แล้วก็มันกระเล็กกระทัดรัดทำงานสะดวกด้วยนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็ตัดฟืนมาเรียบร้อยอ่ะให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับว่ามันเป็นครั้งแรกจริงๆนะครับ นี่ถังนี่ใหม่เอี่ยมเลย <laughs> นี่ครับทำมาจากนะครับ ถ้าดูจาก อี พี หนึ่งนะครับทำมาจากผู้ช่วยชะลอทำมาให้นะครับ จากนครสวรรค์นะครับ บ้านผมเองนะทำมาใหม่ๆเลยนะครับ ยังไม่เคยได้เผาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะผมไปผ่าฟืนมาแล้วนะครับ ผมไปผ่าฟืนมาแล้วนะนะครับ แล้วก็ผมตัดฟืนประมาณสี่สิบเซนนะครับถังนี่ประมาณแปดสิบเซนสี่สิบเซนก็อาจจะวางสองสองท่อนเทินกันอย่างเงี้ยนะครับก็ใส่เข้าไปในนี้ให้เต็ม ใส่ให้เต็มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการจุดไฟ ใต้นี้นะครับ โอเคนะฮะมาดูการทำงานของมันสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับ การทำงานของถังนี่นะครับนะฮะก็เดี๋ยวเราจะทำการเผานะครับเผาที่ก้นถังนะครับ เมื่อเผาเสร็จแล้วนะครับไอ ไอของไฟนะครับ ก็จะพุ่งออกท่อนี้ แล้วก็เผาบริเวณ ใต้ถังนี้นะครับ จนอบจนมีความร้อน เมื่อมีความร้อนในไม้จะมีบรรจุแก๊สอยู่นะครับ เมื่อร้อนได้ที่นะครับ มันจะปล่อยแก๊สออกมานะครับ เพื่อเพื่อเผาไหม้ตัวเองนะครับ แก๊สก็จะพุ่งเข้ารูนี้นะครับ รูเล็กรูนี้นะครับ แก๊สที่อยู่ในถังเราจะปิดฝานะครับ แก๊สที่อยู่ในในในไม้นะครับ ที่มันพุ่งออกมา มันจะออกไปไหนไม่ได้นะครับ มันจะออกในถังนี้ แล้วพุ่งออกไปข้างล่างนะครับ พุ่งไปข้างล่างเสร็จแล้วนะครับ มันจะย้อนกลับมาท่อใหญ่ท่อนี้ อ่า โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมใส่ฟืนเข้าไปนะครับ ไปเลยนะครับ ทำยังไงก็ได้นะครับ เรียงยังไงก็ได้นะครับ เรียงให้เต็ม ถ้ามีอันใหญ่ให้ใส่อันใหญ่เข้าไปก่อนนะครับ ถ้ามีฟืนอ่าอันใหญ่นะครับ ให้ใส่อันใหญ่เข้าไปก่อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะทำการเผาที่ตูดนะครับเวลาใส่อันใหญ่ไปแล้ว ก็จะช่วยทำให้หน้า นะครับตามความรู้สึกผมนะครับก็จะช่วยทำให้ฟืน อันใหญ่ เผาไหม้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ใส่ไปให้เต็มเลยนะครับใส่ไปทุกซอกเลยนะครับ ใส่ให้เต็มเลยทุกซอกเลยนะครับ นี่นะฮะเราก็ใส่อันเล็กเข้าไปมีช่องว่างนะครับเราก็ใส่เข้าไปให้เต็มเลยนะครับใส่ให้เต็มได้เลยนะครับอย่างเดียวนะครับ ที่ย้ำไว้เลยคืออย่าปิดท่อนี้ นะครับใส่ฟืนเดี๋ยวส่งมาที่ท่อนี้นะครับเอียงเอียงมาท่อท่อนี้นะครับตากล้องครับอ่าอย่าปิดรูท่อนี้อย่างนี้ไม่ได้นะครับห้ามเด็ดขาดนะครับเพราะว่าแก๊สเขาจะปล่อยเป็นมวลแก๊สมาแล้วก็พุ่งลงไปข้างล่างนะครับรูนี้นะครับห้ามปิดนะครับ โอเค
กรรมการบริษัทอนุมัติให้ออกงบเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกหก นำส่งกลต.
ถ้าได้แล้วเราลองเอาฝาปิดดูนะครับ
ซึ่งคุณชวลิตบอกได้แนบเป็นภาพในโพสต์นี้
ฝาปิดดูนะครับอย่าให้ฟืนมันเทินนะครับ
ท่านสามารถเข้าไปโหลดได้
โอเคอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับ
ในเว็บไซต์กลต.ในลิงก์ด้านข้างล่าง ขึ้นในช่วงเวลาปกติ ก่อนที่จะมีกระบวนการพยายามฟื้นฟูไอทีวี
อ่า
ให้เป็นสื่อ
อย่างนี้น่าจะได้นะครับ
หลังจากวันประชุมผู้ถือ
จะได้ไหม
ผู้ถือหุ้นเนี่ยประชุม
โอเค
ยี่สิบหก เมษายน ซึ่งคุณชวลิตบอกว่าใดๆรอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อนอย่างที่เราทราบกันแล้ว
เสร็จแล้วนะครับใส่ฟืนเสร็จแล้วไม่มีอะไรมากนะครับปิดได้เลยนะครับปิดฝาได้เลยนะครับ
คุณชวลิตชี้ว่า หลังจากวันประชุมผู้ถือหุ้นไม่นาน เกิดความผิดปกติ
ปิดฝาได้เลยนะครับ
เกิดการทำเอกสารบันทึกการประชุมเท็จอย่างที่เราทราบกัน คุณชวลิตบอกว่าในเมื่อเอกสารบันทึกการประชุม
พอปิด
แต่ว่าในแง่ธุรกิจ
พอปิดแล้วนะครับพอปิดแล้วเราหาดินนะครับถ้าเป็นดินเหนียวจะดีเลยนะครับหรือว่าเป็นทรายก็ได้นะครับเป็น
คุณธรินีคงมีประสบการณ์ในฐานะทำธุรกิจก็คือ ไม่ใช่นะ บางที
เป็นทรายก็ได้ก็ดีก็ได้นะครับแต่ว่าผมหาไม่ได้นะครับก็เอาดินในสวนนี่แหละ
บริษัทเจ๊งขาดทุน ยังไม่ปิดบริษัท เพื่อจะใช้บริษัทนี้หนึ่งบางคนก็ใช้เรื่องภาษีครับเอาไปขาดทุนเพื่อไปหัก
ดินร่วนปนทรายนะครับ มาปิดช่องนะครับช่องนี้นะครับ
สองเพื่อที่จะ
ปิดช่อง ท่อระหว่างนี้
สู้คดี ก็อย่างกรณีไอทีวีนี้
คือ การเผาถ่านแบบนี้เนี่ยนะครับ
ฉะนั้นไม่ได้แปลว่าบริษัทที่ยังไม่ไปจดทะเบียนปิดกับกระทรวงพาณิชย์นั้น
สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ
ยังทำธุรกิจอยู่
ปิดอากาศ
มันมีเหตุผลอย่างอื่นทางธุรกิจ
ไม่ให้รั่วออกจากถังนี้ได้
ที่อาจจะยังเก็บบริษัทเอาไว้
นะครับแล้วก็คงความร้อนไว้ นะครับที่เราหุ้มถังไว้เดี๋ยวไปดูที่อีพีสอง
ซึ่งอาจจะไม่มีพนักงานเลยอย่างที่กรณีไอที
นะครับ ที่เราหุ้มเหตุผลเพราะว่าต้องการจะคงความร้อนไว้
บริษัทแม่ก็ทำให้ทุกอย่างทำบัญชีให้
ถ้าเราไม่หุ้มโดยฉนวนกัน
แม้กระทั่งคนทำความสะอาดก็อาจจะเป็นคนเดียวกันเพราะว่า
ด้วยสังกะสีแบบนี้นะครับเวลา ที่เราเผาถ่านลมพัดมานะครับเวลาที่
ไม่มีสตาฟนั่นเอง ดังนั้นนี่ก็เป็น
ลมพัดมา
พฤติกรรมทางด้านธุรกิจ
มันก็จะพัดเอาถังใบนี้ด้วยนะครับก็จะทำให้ความร้อนไม่คงที่นั่นเอง
ที่ต้องเข้าใจว่า ไม่ได้ตีความตามกฎหมายอย่างเดียวอ้าวในเมื่อคุณไม่ได้ทำธุรกิจคุณก็ไปจดทะเบียนเลิกสิ
นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะใส่น้ำหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเอาไม้หน่อยนะครับ
ถ้าคุณไม่ไปจดทะเบียนเลิกบริษัทก็แปลว่าคุณยังทำธุรกิจที่ปัจจุบันไม่ได้ทำสื่อ
อ่ะ นะครับคุณผู้ชมครับ เราโปะดินไว้อย่างนี้นะครับ
หรือแม้แต่ธุรกิจอื่นใดๆไม่มีสำนักงาน
คงความหนึ่งคือคงความร้อนสองคือไม่ให้อากาศออกนะครับ
ไม่มีผู้บริหาร
ไม่ให้อากาศออกนะครับดินนี่ก็ช่วยนะครับ
ไม่น่ามีแม้แต่พนักงานประจำด้วยซ้ำรายได้ทั้งหมดมาจากผลตอบแทนของการลงทุน
ที่จะ อุ้มนะครับไม่ให้ ไม่ให้ความร้อนนะครับมันออกจากถังนี้ได้นั่นเองนะครับ
รายจ่ายเกือบทั้งหมด คือการจ้างบริษัทแม่ คือ หกเมษายนนะครับ ที่เป็นข่าวเนี่ยที่ว่าคลิป
โอเคนะครับคุณผู้ชม
เสียงคลิปกับข้อความตรงกันหรือไม่
เราก็
ฉะนั้นจับจังหวะเวลาจะจะเข้าใจ
นะครับจุดไฟตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมมาดูนะครับ นะครับจุดไฟที่หลุมนะครับ
เขาบอกว่านี่มันเป็นดราม่าเกาหลีมหากาพย์เลยในตรงนี้แหละครับ
นี่นะครับ อ่าเข้ามาโพสมาใกล้ๆเลยครับ
ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์มันมีรายการอะไรโผล่มาอันหนึ่งที่นั่น
อ่านี่นะครับ นี่ตอนนี้ตากล้องเอลเคสนะครับก้มไม่ได้นะครับ
บริษัทมีการนำเสนอการลงทุน
อ่านี่ฮะก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับเราก็
ให้กับกิจการ
สุมไฟนะครับ จนกว่า
บริษัทไม่ใช่ไอทีวีนะ
อ่า ไม้ที่เราจะเผาถ่านนะครับ
นำเสนอ
ปล่อยแก๊สออกมานะครับ
คือเป็น offer
แล้วเราค่อยทิ้งไว้ได้เลย
ไม่ใช่คำว่าจ้าง
พอไม้ปล่อยแก๊สแล้ว
เป็น offer นำเสนอการลงทุนให้กับกิจการที่เกี่ยวข้อง
เราฟืนเลยเราไม่ต้อง ไฟที่มันค้างอยู่เราก็ไม่ต้องออกปล่อยทิ้งได้เลยแล้วเราก็กลับบ้านได้เลยนะครับพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บ
และมาตรานี่คืออะไรบริษัท ในเครือ หรือหรือนำ ไปสู่ การตีความ ก็จะเป็นเรื่องสำคัญที่ควรแก่การที่จะพิจารณา เราประชาชนทั่วไปที่ติดตามข่าวนี้ไม่ต้องสับสนครับไม่ใช่สลับซับซ้อนด้วยครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราใส่ใส่ฟืนไปเรื่อยๆนะครับ เผาไปเรื่อยๆนะครับ
บางคนบอกว่าโอ๊ยมันงงมากมันเข้าใจไม่ได้เลยแต่ว่า
ตอนนี้ นี่เปลวแบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แก๊สนะครับคุณผู้ชม
อย่างที่ว่าไม่ได้ยาก
แบบนี้ยังไม่ใช่นะครับนะ
มันเป็นเรื่องปกติ
เราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเป็นแก๊สนะเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ามันเป็นออกเป็นแบบไหน
มันเป็นเรื่องเข้าใจได้ ตรรกะธรรมดาเลยครับว่าบริษัทนี้ไอทีวี
อันนี้เป็นควันไฟนะครับปล่องใหญ่นี่จะทะลุลงล่างนะครับ
ทำธุรกิจมา
อันนี้เป็นไฟจากใต้เตานะครับ
ใบอนุญาตทีวีถูกยึดไปแล้วสิบกว่าปี
ที่กำลังเผาไหม้ฟืนอบฟืนอยู่ในนี้นะครับ
และก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
อันนี้ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่แก๊สนะครับ
รายได้มาจาก
ไม่ใช่บรรจุแก๊สนะครับ
ดอกเบี้ยการลงทุน
เรายังต้องเติมฟืนไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม
และ
ครับคุณผู้ชมครับ นะครับคุณผู้ชมครับ เตาเผาถ่านนะครับเตาเผาถ่าน เตาเผาถ่านไร้ควันนะครับนะลองประกอบเองนะครับลองประกอบขึ้นมาเองทำเองนะครับอ๋อไม่ใช่ทำเองนะครับให้พี่ให้พี่ชายที่นครสวรรค์ทำนะครับทำมาจากนครสวรรค์นะครับนี่ อ่าโดยโดยโดยระบบแล้วถัง เผาถ่านแบบนี้นะครับจะใช้ หลักการอบนะครับไม่ใช่หลักการเผานะครับแต่ที่เราเผา เราเผา ใต้ก้นของถังนะครับเพื่อเป็นการนะครับอบไม้ที่อยู่ด้านในที่เราจะนำมาทำถ่านนั่นเองนะครับนะนะคือเผาที่ก้นนะครับที่ก้นไม่มีรูนะครับที่ก้นถังไม่มีรูดูที่คลิปที่คลิปที่หนึ่งนะครับ ก้นถังไม่มีรูนะครับ ให้คุณผู้ชมไปดู อี พี หนึ่งนะครับ เราก็ใส่ฟืนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะให้มันเผาอบนะครับไฟนะครับรอจนกว่ามันจะคายแก๊สจากไม้ออกมานะครับนะเดี๋ยวมันจะคายแล้วเดี๋ยวผมจะบอกเลยนะครับนะอีกสักครู่มันก็เริ่มจะคายแล้วนะครับถ้าลักษณะนี้มันจะเริ่มจะคายนี่แหละครับนะคายแล้วนะครับคายแก๊สแล้วนะครับถ้านะครับมีเปลวไฟพุ่งแบบนี้แสดงว่ามันคายแก๊สแล้วมันจะดังฟู่ฟู่ดูง่ายมากเลยนะครับแล้วการคายแก๊สแบบนี้จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับถ้าใครไม่มีเวลาไม่ต้องเฝ้านะครับปล่อยเลยนะครับแล้วไฟฟืนอยู่ที่อยู่ใต้ถังไม่ต้องเอาออกนะครับปล่อยไว้เลยนะครับปล่อยไว้เลยแล้วเดี๋ยวเขาจะทำการเผาไหม้ของเขาเองง่ายมากครับถังเตาเผาถ่านไร้ควันแบบนี้ไม่ต้องเฝ้านะครับแล้วหลังจากนี้มันจะดับไปทิ้งไว้ แปดถึงสิบ ชั่วโมงครับโอเคนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้พาพาไปชมการเผาถ่านไปแล้วนะครับวิธีการติดตั้งเตาทำเตาเผาถ่านนะครับ หลายๆ อี พี นะครับสอง สอง อี พี อี พี หนึ่ง อี พี สอง นะครับคราวนี้นะเรามาดูนะครับการเผาถ่านนะครับนะฮะ ให้ดูไปแล้วนะครับในการ ปล่อยก๊าซพ่นก๊าซของเตาเผาถ่านไร้ควันนะครับใบนี้นั่นเองนะครับเอาละวันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับคลิปสุดท้ายที่เราจะมาลุ้นกันนะครับนะฮะว่าถ่านของเราจะมีความสวยงามและก็ใช้ได้จริงหรือเปล่านั่นเองนะครับโอเค เมื่อเมื่อเมื่อวานเย็นนะครับฝนมันตกนะครับ ฝนตกผมก็เลยไม่ได้เปิดนะครับ ปิดเอาไว้ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเคยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับเดี๋ยวเราลองมาลุ้นกันดูนะครับคุณผู้ชม จริงๆปล่องนี้นะครับ หลายๆคนที่ดูวิธีการทำแล้วเนี่ยปล่องนี้ก็ มันมันปล่องนี้ทะลุลงไปที่ใต้ก้นนะครับไม่ได้มีผลเข้าไปในถังนะครับ ไม่ได้มีผลเข้าไปในถังเห็นไหมครับดูนะครับ นะมันจะออกไปในก้นนะครับถังอ่ารูนี้ไม่ได้อยู่ในถังนะครับอยู่ด้านนอกนะครับที่ตูดนะครับลองดูนะครับลองดูนะครับ อ่านี่นะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นนะจะได้ จะได้เข้าใจระบบของเตาเผาถ่านไร้ควันนะครับ โอเคทำให้ดูเฉยๆนะครับ เอาละ เอามาลุ้นกันดู ผมก็ลุ้นไปด้วยนะครับคุณผู้ชม <laughs> เป็นถังแรกที่ผมลองได้ทดลองทำนะครับ เอาละคุณผู้ชม แตนแตนแตน เอาละครับคุณผู้ชมมาดูกัน อ่า วูบโอ้โห โอ้โห สวยงามครับคุณผู้ชม ประสบความสำเร็จนะครับประสบความสำเร็จครับ โอ้โหเราได้ถ่านนะครับนี่ครับคุณผู้ชม ถ่านไร้ควันนะครับไร้มลพิษนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชม โอ้ ได้ผลครับได้ผลครับคุณผู้ชมถ่านสวยมากๆนะครับนะอดทนรอนิดหน่อยแต่ว่าถ่านสวยมากๆเลย นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับนี่ครับ โอ้ถ่านสวยมากๆเลยนะครับ โอ้โหประสบความสำเร็จนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ ใช้ได้ครับใช้ได้สวยงามนะครับ ถ่านมีรูปร่างสวยงามนะครับ อันนี้ผมไม่ได้คัดไม้นะครับมาลองเผาดูเตาแรกๆนะครับ เป็นถ่านไร้ควันนะครับไร้มลพิษนะครับเวลาไปใช้นะฮะเราก็ไม่ต้องไปห่วงเรื่องสุขภาพนะครับ น้องๆหนูๆที่อยู่ในบ้านลูกๆหลานๆนะครับนี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โห เนี่ยมันคงสภาพไว้อย่างนี้นี่ฮะคุณผู้ชม นี่ครับ นี่เดี๋ยวจะหาว่าคุยนะครับนี่สุดยอด สุดยอดนะครับ ได้ผลนะครับได้ผล นี่ นะครับ โอเคครับนะคุณผู้ชมครับคลิปนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยอย่าลืมนะครับ เตาเผาถ่านไร้ควันมีสามคลิปนะครับ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม นะครับอ่า อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายนั่นเองครับขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมด้วยนะครับผม
เรื่องราวดีๆมากมาย กดไลค์กดแชร์มองนี้ กดติดตามสาระดีๆ Boy variety Channel เด้อ